กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมปูอมตะวันนี้เราจะมาเล่นห้อง ไม่โนโนโปอย่างเดียวครับช่วงนี้เราโนโปอยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเรามี <coughs> เล่นทุกวันครับของคิดเกียน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี Over Action นะฮะ แล้วก็เจแดเซอร์วิสที่สนับสนุนเราครับช่วงนี้ สนับสนุนเรามาตั้งแต่ X Shop เปิดใหม่ๆนะ แล้วก็มีน้องบีครับมีน้องเอิร์ธครับแล้วก็มีน้องนัทแล้วก็ น้องกิตนะฮะ
ใครน้องมึงไอสัตว์
ไหนกิต <laughs> ปาล์มอะไร
Money.
ไอ้ปอย ไอ้กิตหลังไอ้เหี้ยไปไหนมึง
เฮ้ยที่ระเบิดเนี่ย
มาแล้ว
เอ้า มาได้ไงวะเนี่ย
แหลกว่ะ
เราอยู่ที่ระเบิด อยู่ฐานนั่นน่ะ ทอล่าง
ครับ ว้า ว้า
ไอ้ปูมาโชว์กากไอ้ปู
อ๋อแป๊บ
ว่าแล้ว
อะไรนะ อะไรบอย
ไอ้ปูมาโชว์กาก
โดนกากบ้าเลย ต้องเด็กเกียนอย่างไรมากมายมันแหลกด้วยไอ้เหี้ย มึงดูดิเปิดที่อะไรมากมายเนี่ย ปิดซีเช็ดก่อน ไปครับ โอเค
โอ้ยนิวเคลียร์
ก็หายแรกนิดนึง
Money.
บอยแม่งนิวเคลียร์เยอะจัด
Money.
我要好多好多钱。
เกิดต้น
ลูกหมูสามตัว
แล้วก็มี ไปครับ
โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียว
อีกหนึ่งครับ double kill อีกหนึ่งฮะ ก็
เกรียนเทพเมฆขิงขิง
แจกสองครับ
คิวยับครับ
คิวยับช่วงนี้ <laughs> ก็ไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สองดอกฮะ <laughs> ก็แจก เอาบูครับบูครับ ยับครับ ยับครับ <laughs> ช่วงนี้ยับครับ 5-1 ฮะ ก็ใครไปไหนคนนึงนะ น้องนัท เอิร์ธไปไหนเอิร์ธ
อะไรพี่
ไปไหนถามน้องเอิร์ธไปไหน
โอ้แม่เจ้าเอ้ยเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ย้ายทีม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเบียร์เบียร์ เฮ้ยเบียร์บีบีมาแล้ว
ก็
เฮ้ยมันมาตัวเดียวมึงเคลียร์ไปก่อนไหม
แล้วก็
เอิร์ธหลับ
โดนนิวโดนโคกเฮ้ย
เอิร์ธหลับ
เอิร์ธหลับครับกบฏครับโอเวอร์เอิร์ธกบฏฮะช่วงนี้แล้วก็บางทีเราก็รอจังหวะปาไป ไม่โดนนะช่วงนี้ เฮ้ยบอลฮัตเตอร์ ไม่เอา กินที่บ้านไหนกิน อยู่นี่อยู่นี่ เราก็รู้จังหวะยิงครับ
เกิดสองอ่ะเกิดสองอ่ะ
เราก็ยิงเข้าฐานนะ
อยู่ในเกิดสองเลยนะ
ใช่เปล่า
โอ้เกรียนแตก
ตบเกียนแตก <laughs> อยู่ไหนกิจ เกิดตรงไหนอะ <laughs> ช่วงนี้เราเล่นบาร์ครับกิจบาร์มาพี่กิจบาร์มา ช่วงนี้เรายิงไม่แม่นนะเราแม่นช่วงล่างฮะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เราแม่นช่วงล่างฮะ ตายแล้วฮะ <laughs> ยังไม่ทันยิงเหี้ยเลย
เอาออกเลย
เอาออกหมดเลย เอา
บะมี่ทำอะไร
ออกหมดเลยอ่ะ
น่าอยู่ตรงนั้นน่ะ เอิร์ธ
เอิร์ธ เอิร์ธ
อ้าวก็มองฟ้าคนเป็นเทพไง <laughs> เดี๋ยวหลับอีกนะอย่ามานะ
โอ้โห โดนนิวเคลียร์กันบ้างแล้ว
เฮ้ยระเบิดไม่หมดง่ายๆหรอก
ระเบิดนี่หลายคนนะทั้งทีมนะระเบิดเนี่ย บอกไว้ให้ อยู่ไหนพี่ อยู่ไหนอยู่ไหนไหนบอกหน่อยดิ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาปืนก็กินดิบเมื่อกี้เอาหลับเนี่ย เกมมันไว
ต่อไป
บอกแล้วว่าเกมมันไว
เกมไวนะฮะช่วงนี้ คนน้อยเลย โดนนิวไปคนน้อยเลยเฮีย
กบฏจะออกหรือเปล่ากบฏ ออกแล้ว ไม่จิตไม่ใจ
<laughs>
เราจนกว่าจะแพ้ด้วยเวย
เอิร์ธ
ออกทำไมเอิร์ธ เอิร์ธไม่ต้องออกเอิร์ธ
เอิร์ธ <laughs> ก็ติดตาม เพจได้นะฮะ ติดตาม Facebook ชื่อว่า PS นะครับ แล้วก็ ไลน์แล้วก็เฟซกลุ่มนะฮะ เฟซกลุ่มพิมพ์ว่า Xshot Overlow 18+ นะฮะมันจะขึ้นครับ หรือ Line ก็ได้ครับ Line over pu นะฮะ over pu นะฮะก็แอดมากันได้นะฮะ ก็ขอขอบคุณ ครับที่รับชมครับ ก็เตรียมก็หาคนช่วงนี้ครับ มีชุดอีกชุดหนึ่งครับ ชุดถอดของนะครับ ชุดถอดของเป็นชุดโรงงานนะฮะก็รับสมัครชุดโรงงานอยู่ ก็มีชุด ครบละ5 คนก็ขาดต้องการอีกชุดหนึ่งนะฮะสนใจก็ สมัครได้นะฮะก็แอดมาครับ Facebook PS นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ